Toyota Alphard 2.4V ปี 2009 รถผู้บริหาร นั่งสบายระดับ First Class ขับนิ่ม เงียบ หรู ครบทุก feel รถครอบครัวพรีเมียม เป็นรถตู้สุดหรูที่ขับง่ายและสบาย ให้ option ความสะดวกสบายมาครบครัน เครื่อง 2.4 ดูแลง่าย ประหยัดกว่า 3.5 ขับในเมืองก็สบาย เดินทางไกลก็หรู หลังคาซันรูฟ เบาะปรับไฟฟ้าพร้อมเมมโมรี่ ประตูไฟฟ้า ถ้าท่านต้องการรถตู้ที่ขับง่าย ขับสบาย ช่วงล่างนุ่มนวล รถแบบนี้ไม่ได้มีให้เลือกบ่อย ใครหารถครอบครัวหรู ราคาเอื้อมถึง รีบทักก่อนหลุดมือ
คิดถึงรถ คิดถึงเรา